อ่ามาฮะ ตัวต่อไป Empress of Light นะ ใช้ Prismatic Red Wing เหมือนเดิมเลยนะครับผมโซบายดังปินเซตกับสคอโร่แต่บ้านเรายังไม่มีหรือเปล่าดังปินเซตอะ
บอกว่าอย่างน้อยต้องมีแฟบซอวอดก้าสักขวดหนึ่ง
ประเด็นคือไอ้วอดก้าน่ะนะมันหายังไงดีกว่าพี่
เหรอ อ๋อเรายังไม่ได้ไอ้นี่เลยครับเลยเว้ย
ไอไอวอดก้าอะไรนั่นมัน craft ได้ด้วยเหรอ
ครับได้แต่ฮะ Alchemy Table เราเรามีอย่างวะ Alchemy Table ลืมไปเลย
ไม่ใช่ลืมมันไม่มีเว้ยพี่
ถามจริง
ไม่ไม่เจอเลยเข้าไป dungeon ทั้งสองรอบไม่เจอเลยเว้ย
ปกติของมัน drop อยู่ในนี่ไม่ใช่เหรอวะ dungeon เนี่ย
ก็นั่นแหละแต่เราไม่เคยเจอมันเลยไงเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนผมว่ามันมีวิธี craft เว้ยที่เรียกอ่ะ
น่าจะมีอะ
นี่ไงนะครับ Radiant Crystal นะครับผมโอ้ยดีครับได้
แหมบอกแล้วมันต้องมี
โอเคดีหน่อยนะโอ้โห craft ได้กังวลเกอร์เลยเอามาครับซื้อเลยของขาดเนี่ยจัดไปเฮ้ยผมเพิ่งเห็นด้วยเนี่ยว่า Alchemist แม่งขายดาวด้วยเว้ยพี่เจ
เออว่ะ
โอ้โหกูไปเก็บเองตั้งนาน
ลืมไปเลย
มาได้แล้วฮะ Radiant Crystal นะครับผมไปพี่เจพร้อมเปล่า
ได้
เอาเว้ยตื่นเต้นเว้ยเอาแล้วนะ ตรงนี้เลยอ่ะ
เอาเลย
มันกดได้เปล่าวะเนี่ยต้องเอ้ยโอ้กดได้เลย Prismatic Flame Empress of Light เฮ้ยโห โห โห เชี่ยอะไรเนี่ย
พี่พี่อยากตาย <laughs>
This is a rainbow โอ้ คุณมาเป็นโทโฮแบบนี้ไม่ได้ เอ็น พี ซี ตายห่าหมดแล้ว
ว้า
โอ้ my god เดี๋ยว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  คุณพี่คุณพี่คุณพี่อ้า
เอ๊ะ
เปลี่ยนอาวุธดิพี่เจเปลี่ยนอาวุธดาบก็ตีไม่ถึงจะชอบใช้จังเลยเว้ย
ไอ้ยุบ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 เออเออเออ
เออ เออเอาดิเอาดิอาชิบหายกูมาเกิดในป่า
เออ เออ
เอ้ยเดี๋ยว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 กำลังไป
เป็นไงล่ะโคตรเก่งเออ
โอ้ยโอ้โหมาถึงโดนเลย เอาดิว่าเอาดิว่า
อ่ะ
เกลียดเวลาเสียงสัตว์มากเลย โอ้โห คุณนึกว่าโทโห
อ่า Oh my god
เอ็นพี ซี ตายเป็นเบือ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้
เอาดิ
เออพี่เจตาย
พี่เจย
สลายเป็นฝุ่นเลยโอ้ย ใจเย็นใจเย็นน้องสาวโอ้โห คุณน้องสาว เชี่ย arena แคบไปจริงว่ะแม่งหลบไม่พ้นเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่ว่าต้องใช้ทั้งข้างบนอากาศ
อุ้ยเอาดิโอ้เธอละพินมา
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยโอ้โอ้โหกลางคืนมึงยังโหดขนาดนี้และกลางวันกูจะเหลืออะไรเนี่ย
กลางวันเราไม่หลอด
โอ้โอ้โอ้หลบได้ไงวะกูหลบได้ไงวะ ว้ายแย่แล้ว ใจเย็นใจเย็นหลบดีๆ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  เอ้ยหลบดีๆหลบดีๆ
เฮ้ยไม่เฮ้ยไม่ทัน <chuckles>
เอ้ยอุ้ยโอ้ สู้เขาพี่เจ
อ่ะต้องรับต้องทอง
โชว์ไปโชว์ไป เอ้ยโอ้โห
โอ้
เอาละเอาละเอาละสนุกแล้วดิ กูเห็นดาบกูเห็นดาบกูไม่อยากไปเลย <laughs> กูโดนลูกหลงกูโดนลูกหลง รอไปพี่หายตัวยื่นหน้าไปยิงเอาดิมึงยังไง โอ้โหโอ้โห อู้กูต้องหลบด้วยอุ้ย
อ้า
โอ้โห
<chuckles>
โอ้โหถ้าจะขนาดนี้แล้วน้องสาวเอ้ยเฮ้ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วดีกว่าโอ้ ชิปหายกำลังจะเช้าหรือเฟสสุดท้าย
หก ห้า สี่ <chuckles> ที่เหลือสามวิ
โอ้ยไม่บินไม่ขึ้นอ่า
ตายก่อน
มันบินสุดของมันแล้วแล้วมันจะเช้าแล้วด้วยไม่ทันหรอกพี่โอ้โหปกติมันเก่งอยู่แล้วนะนี่แม่งคูณสิบห้าเลยได้มั้งเนี่ย
เอ็น พี ซี หายไปไหนหมดวะ
โอ้โหมันหมดบ้านเลย <laughs> หมดบ้านเลยเหลืออยู่ไม่กี่ตัวต้องย้ายจุดสู้แล้วไปสู้แถว dungeon ดีไหมเนี่ยพี่เจ
มันทู่แถว dungeon ไม่น่าได้เว้ย
เอาไหมอ่ะ
แก๊งรับโยอยู่ <chuckles>
เออว่ะกูลืมพวกแม่งไปเลยงั้นเราข้ามก่อนไหมเอ็มเออะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็ใกล้ชนะแล้วนะ <chuckles>
อื มงั้นค่อยว่ากันแล้วกันตอนนี้มันเช้าแล้วนะสู้ไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราข้ามมันไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเก็บของมาทำที่เรียกลาเวนเจอร์ก่อนนะครับต้องใช้ไอ้ lizard block เดี๋ยวต้องเข้าไปในป่าอีกรอบ
รังที่อันหนึ่งคือ Alchemy Table มันหายไปไหนวะ <laughs>
จริงๆเราเอา Bewitchable ไปโยนใน Shimmer ได้ครับ
จริงดิ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเอาเอา Bewitchable ได้แหละเอาไปโยนทิ้งแม่ง
Empress of Light ที่โทโฮชัดๆเลยเฮียคือตัวอื่นแบบว่ายังใกล้ๆนะอะไรนี้แม่งใช่เลย
<chuckles> แม่งวิววิวโคตรเยอะ
คือ base เดิมของ Empress of Light อ่ะเขาบอกมันมาจากโทโฮอยู่แล้วด้วยนะและนี่คือแบบแม่งสมจริงหนักเข้าไปอีกเลยโอ้โหเรื่องนี้คนเล่นสาย summon เอา Terra Prisma คือต้องสู้กับมันตอนกลางวันนะนะ
เออ
บ้าแล้วนี่กลางคืนเนี่ยขนาดนี้กลางวันกูบอกเลยตายยังเขียดแน่นอน
<chuckles> ยังเกลียดนะเนี่ยนั่นน่ะ <laughs>
หรือของ Infernum มัน drop ให้ตั้งแต่กลางคืนแล้วหรือเปล่าไม่ต้องไปสู้กลางวันอะไรอย่างนี้ วัวมอสไม่ใจดีขนาดหรอก
ไม่แน่ใจดีเหรอ <chuckles> ไม่มีเชิง
<laughs> เซ็งว่ะของสายเลนแม่งไม่มีแล้วเกรดเลยโอ้แบบศูนย์เลยเนี่ยกูจะเอาอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวหรือไปหา community มาใส่บ้างดีวะยิ่งเราฆ่าบอสมันยิ่งดีขึ้นใช่ป่ะพี่เจแค่นั้นอ่ะ
ใช่บอสบอสเยอะยิ่งเก่ง
อ่ะเดี๋ยวผมลองซื้อจากถุงเลวิทานแล้วกันไม่เป็นไรเงินหมดเดี๋ยวยืมพี่เจเอา
ไม่มีว่ะ
<laughs> นี่ ชินี่
<laughs> ตอบเร็ว
รีบตอบเลยเดียวเชียว
ใช่ช่วงนี้ใช้เงินโคตรเยอะเลย
และด้วยความขี้เกียจนี้เองนะทำให้ผมได้ทุบกระปุกหมูออมสินแล้วไปซื้อถุงเลวิทานจำนวนมากมาเปิดหา The Community ที่มีโอกาสเจอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเมามันกันเลยทีเดียวแหละครับกูบอกเลยตอนนี้น้องแม่งเม้นด่าโง่เลยเฮ้ยกูได้แล้ว The Community โอ้โห ยี่สิบแพทเลยด้วยที่เสียไปเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย <chuckles>
กินแกบแสบตูดเลยเนี่ยมามากลางคืนแล้วพี่เจแก้มือกับ Empress of Light อีกรอบมา
อ่าได้ได้ได้
แหม่กลางพายุหิมะซะด้วยอะมาจัดไป Empress of Light โอ้โอ้
โอ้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 
โอ้ โอ้ว้าวว้าว
โอ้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 
โอ้แป๊บเดียวกูจะตายแล้ว
พี่
ครับ
พี่ไปก่อนแล้วบาย
อ้าว
<chuckles>
แม่งหนีแล้ว
สู้คนเดียวไปก่อนนะ <chuckles>
พี่จะทิ้งผมแบบนี้ไม่ได้
ที่จริงอ่ะมันควรสู้คนเดียวเว้ย
มันใช่เหรอวะแล้วไงคือจะให้ผมสู้คนเดียวงี้เลยเหรอ
และและทีนี้ก็ส่งไม้ต่อไงเออ
อ๋อ อ๋องั้นผมจะส่งไม้ต่อเร็วๆนี้แหละพี่
อ้าวพี่สัตว์นี่ <chuckles> อ้าว Witch Doctor ตายห่า อ้าวเรียบร้อยส่งไม้ต่อ
สู้เขาพี่เจ
ไปเลยนี่ดูหลบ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 
เอ้ย
ไม่ได้หลบเลยนี่หว่าไอ้สัตว์ <laughs>
<laughs> นี่มันแทงสู้เลยนี่หว่าเฮ้ยพี่เจพี่เจเจ
อะไร
มันมาหาผม
เอาลาก่อยดิกูไปฮิวแล้ว <laughs>
ไอ้เชนี่ อ้า
พี่เลือดเต็มแล้ว
ผมยิงไม่ถึงอะผมไม่รู้ยังไงผมยิงไม่ต้องลงมาก็ได้ลงทำไมอะ
อ่ะ เผื่อเหงาเผื่อเหงา
ไม่ถามกูเลยว่ากูแบบกูเหงาไหมไม่มีอ่ะเอ้ย อะไรวะเนี่ยดวงจันทร์ว้า
ไม่รู้เว้ยเกิดอะไรขึ้น <chuckles>
ยา
ถือว่าเราตายเหรอ
ไอ้สารเมื่อกี้เลือดมันยังไม่หมดเลย
เมื่อกี้มันน่าจะเป็นเฟสอะไร Bullet Hell อะที่ต้องหลบกันนะ <chuckles>
ไอ้บ้าทำเป็นโทโฮไปได้
พี่ตีมันด้วยก่อน
อ่ะแล้วพี่อ่ะ
ที่จะแอบแอบซ่อน <chuckles>
โอ้โหสายแทงให้สายเลนมาแทงให้อีกทีหนึ่งฉลาดดีนี่หว่าพี่เจพี่เจพี่เจช่วยด้วย
ตายก่อนค่อยบอกพี่
ไอ้เชี่ยนี่
<laughs>
โอ้ my god อู้อู้ โอ้โอ้โอ้ Holy moly แย่แล้วพี่เจผมโลมากเลยยาแม่ง cooldown อีก
อ่า
เอาละเอาละอันนี้อันนี้อันนี้ยังไงนี่ยังไง ยังไงคุณหลบได้ไงวะหรือว่าพี่ถึกมากๆวะพี่เจ
<chuckles> พี่ถึกเฉยๆ
เกาะพี่หนาขนาดนั้นเลยเหรอวะเอาดิเอาดิเอาดิผมช่วยการยิงผมช่วยการยิงให้พี่ ไอสัตว์แม่งโดนลูกหลงด้วย ยังไงยังไงโอ้ยโอ้โห โอ้โอ้โอ้
โอ้พี่อย่าโดนลูกหลงดิเดี๋ยวส่งไม้ต่อไม่ได้
ไม้ตรงไม้ต่ออะไรไม่จำเป็นพี่คนเดียวก็ชนะได้แล้วพี่สบาย
<chuckles> กูตาย
โอ้เอ้ยเฮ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 ้ยอยู่ดีๆมันขยับเอง What the fuck พี่เจ อยู่ดีเมาส์ขยับขึ้นไปเฉยอ้า
เอา พี่มึงตายก่อนกูด้วยนะ <laughs>
อยู่ดีๆไอ้เมาส์บินผมแม่งบินขึ้นไปเองเว้ยเฮียตายเลยห้าวิห้าวิห้าวิไกลแล้ว โอ้แม่งตีพี่ตีแรงมากพี่เจเยอะอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยมันยังระเบิดเลย
ชิบหาย เฟสสุดท้ายแล้ว
ลาก่อยพี่
no โอ้ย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 
หกห้า
เอ้ย
สี่
เอ้
สาม
ย
สอง หนึ่ง
เร็ว
ศูนย์
มันยังไม่ตาย
พี่เกิดแล้ว
ผมโดนแรงดีดอะไปต่อไม่ได้ มันใกล้ตายแล้วมันโลมากอีกนิดเดียว อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้ยตาย
ชนะว่ะ <chuckles>
โอ
ไหน
้
โอ้
damage พี่เจเยอะมากแสนหกกันเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ย damage พี่ก็ใช่ย่อยนะเว้ยแสนหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย <laughs>
เอ้ยนี่มัน Silver Chariot
เฮ้ยเอาว่ะสายไอ้นี่ก็มา
เอาวะ สายเวก็มา
สายเวทเฮ้ยสายเวท <chuckles>
อันนี้แรงนะสตาร์จูนนะแรงอยู่ได้ธนูมันมาแต่ว่าไม่น่าช่วยอะไรแล้วตอนนี้เฮ้ยเออมีพายุหิมะอย่างนี้แสดงว่ามีพายุทรายด้วยเปล่าวะเฮ้ยมีพายุทรายมีพายุทรายพี่เจมาพายุทราย
ได้เลยครับแป๊บหนึ่งเก็บของก่อน
เอาวะเกสแซนชาร์กต้องมาแล้วงานนี้
เฮ้ยเราได้เทอร่าพิสมาด้วยเหรอ
คอมมิ เฮ้ยเออว่าเอาวะกำไรแล้วฮะไม่ต้องสู้กลางวัน
แต่ว่าตอนกลางวันมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้ฮะอ่ะมามารอสู้เกสแซนชาร์กดีกว่ามาหลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะในการรอ Sand Shark ซึ่งก็กลายเป็นว่ามันไม่เกิดมาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะขณะของตัว Corrupt เองยังไม่มีเลยเว้ยก็คงต้องข้ามมันไปก่อนนะตอนนี้บอสตัวต่อไปเบตตี้เดโอวานามิฮะเออว่ะเราไม่ได้สู้สักอันเลยนี่ว่าไปไหมพี่เจโอวานามิ
เอาดิ
ตรงนี้เลยพี่มันต้องเป็นพื้นที่เรียบๆเท่านั้นถึงจะเกิดนะโอวานามิ
โอเคโอเคโอเค
พอไหมฮะ
เรียกเลยนะ
มาฮะโอวานามิบอกเลยขอให้มันๆแล้วกันจัดไป เอาเว้ยมาแล้วเฮ้ยโหมีแต่พวกลูกกระจอกเดี๋ยวลูกกระจอกหน้าตาแปลกๆ Ethereal Goblin เฮ้ยไม่ใช่กอบลินกากากนี่หว่าพี่เจตรงเนี้ย
เหรอ
เออ
พี่ไม่รู้เลยมันตายห่าหมดเลยตอนนี้
แหมจะขิงอาวุธเก่งว่างั้นเถอะโอ้โห
ไม่รู้ดิ <laughs>
โอเคหมด wave มาเก็บของ
ไม่มีใครออกมาเลยอะเพ
ใจเย็นพี่มันมีช่วงระหว่างพัก wave อยู่
อ๋อ
รอรอรอเดี๋ยวก็มามาแล้วพี่
อะไรเอามา
มอน
โอเค
จะให้กูตอบว่าอะไรอ่ะพิซซ่ากายอ่ะ
<chuckles> นึกนึกว่าพวกอะไรแบบเบตตี้มาหรือดาร์กเมดมาอะไรอย่างเงี้ย
ไอพวกนั้นมันเป็น mini boss อ่ะผมว่ามันน่าจะมีหลอดเลือดโชว์ขึ้นอยู่นะโอ้โหโอวานามิกระจอกกระจอกอ่ะเนี่ย
เฮ้ยบางทีมันอาจจะต้องรอดูที่บอสเว้ย
เออบอสมันอาจจะโคตรเก่งเลยก็ได้นะ
เผื่อบอสมาแบบมิติใหม่
โอ้ถ้าอย่างนั้นรอเลยเฮ้ย Dark Mage มาแล้วไหนวะอุ้ย
เฮ้ยดาร์กเมด
Dark Mage มีแอนิเมชันใหม่ๆด้วย
อยู่ไหน ไหนวะ
โอ้เรื่องมึงห้าหมื่นเลยอ่ะเดี๋ยวเออไอ้มันตีคิตตันมันตีคิตตันพี่มันตีคิตตัน
เจือนดิ
ตีอยู่ อ่าตายโอเคสวยเหลือสอง wave พี่ต่อไปเป็นออกต่อไปเป็นออกโอ้แค่ damage ก็เก่งแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ Dark Mage ก็ไม่ได้ drop อะไรไอ้นี่เลยนะ
พวกของ drop จากอีเวนต์แม่งได้น้อยมากเลยเสียงมันเหมือนจะอ้วกอ่ะ
ตอนเนี้ยตอนนี้ตอนเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเลย
โอเค
ออกมา
ออกออกมาแล้วอุ้ยออกมาเร็วด้วยออกมาเร็วมาก เฮ้ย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 โอ้โห ยังไงมึงตายเรียบร้อย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ค้อนอะไรอ่ะ <chuckles>
ใครใครได้ผมผมได้เหรออ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงพี่โอ้โหหน้าตาน่าเกลียดมากเอาไปไหมพี่
เชสเตอร์พี่ยังมีประโยชน์กว่านี้ <chuckles>
<laughs> เฮ้ยมาแล้ว Master of Wyvern Bestie เฮ้ยเร็วอยู่
เฮ้ยพี่มา
โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ เออเนี่ยบอสมันต้องอย่างนี้เนี่ยบอสเลยแหละผมบอกเลยว้าว เฮ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่ยากมากยังไม่ยากมากพี่เจอยู่ไหนได้
ก็ ง่ายอยู่
แล้วพี่เจตีอะไรเนี่ยพี่เจพี่บั๊กเหรอหรือว่าพี่ใช้ท่าตี
พี่ไม่ได้ใช้ท่าอะไรตีเลยพี่ยืนอยู่เฉยๆ <laughs>
ไอ้เหี้ยในจอกูคือพี่ใช้แบบไอ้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 ดาบแดงตีแบบ infinity ครั้งได้เลยอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
<chuckles>
โอ้
พี่ไม่ได้ตีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยดาบแม่งทรงพลังเกินผมบอกเลยบ้าบอมากในจอกูอะ
มาแล้ว
เอ้ยเรียบร้อยชนะแล้วโอวันอาร์มี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมแชร์จอพี่เห็นดูพี่ต้องเห็นจริงๆแบบไม่ชนะได้ยังไงอะ
เดี๋ยวเก็บตรงนี้ <laughs>
ไม่ชนะได้ยังไงอะในจอกูเห็นอย่างเงี้ย
พี่ไม่ได้ตีอะไรเลยเว้ย <chuckles>
บักแหละบักแหละเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่แป๊บนึงอ่ะมาฮะเราได้ละนี่เลยแปะเลย
ไม่มีดำหรอ
นี่ไงพี่แป๊บนึงอ่าแจ่มเลย แล้วก็ถุงฮะเปิดเลย
นี่ไง
โอ้ได้เป็นอาวุธเวทมาครับอ่าแล้วก็ได้เป็นอาวุธ melee มาพี่กระบี่กระบองนิ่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 งคลิกขวาเพื่อใช้ท่าใหม่เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ไอเอาอันเดิมนั่นแหละฮะไอ melee นั่นแหละคลิกขวาเป็นอีกท่าโจมตีหนึ่งอ่าบอสตัวต่อไปลาเวนเจอร์ครับพี่
เอาเว้ยมีรีเผื่ออาจจะมีอะไรรีรีก็ได้
อ่าได้แล้วพี่
เอ๊
Can you blow my whistle baby whistle baby let me know เคยฟังว่าไว้เจ
ไม่เคย
โอ้ไม่ทันสมัยเลยว่ะเราอ่ะ
เออรู้สึกเจ็บจังวะ <chuckles>
ไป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 สู้กันดีกว่าไปโอ้นี่ถ้านับจริงๆนี่อีกไม่นานก็สู้ Lunatic Cultist แล้วนะเนี่ยพี่
อ๋อ Lunatic อ่อนๆนะพี่
จำคำพูดนี้ไว้นะทุกคน
เออแล้วก็ขึ้นไปทางขวาบนบอกว่า J will remember this <laughs>
<laughs> พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว <laughs> ฮาโย
มาเลยครับ
ช่วงหลังเราสู้บอสกันมันๆเลยนะจริงๆนะ
เออ
อ่ะมาฮะกับ Whistle Baby Whistle Baby Lavenger เฮ้ย
อืม
มาพอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ถูกวาร์ปเลยเหรอ
อ้าวมันจบไฟเลยอ่ะ
เอ้า
เราทำอะไรพลาดหรือเปล่าวะ
เอ๊ะแปลกๆฮะเอ๊ะพี่ลองลองตรงนี้เลยดิ
ตรงนี้เลยเหรอ
เออตรงเนี้ยเลย
กรี๊ด โอ้หรือว่าบังคับให้มาสู้ที่ทะเลเหรอ เอาจริงวะเนี่ย โอ้บินไม่ขึ้นด้วย เออว่ามี debuff บินนี่หว่า เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นแพลตฟอร์มฝั่งนี้ไม่มีเว้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยแต่ที่นี่กูเร็ว
เอาว่ะโอ้เอาดิ
<laughs>
ให้มาสู้ที่ทะเลเหรอวะ อุ้ยเจ็บว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ยไอ้แดงแดง
ไอ้แดงๆเจ็บอ่ะอ่าพี่เจปืนผมมันดีดแรงเกิน กูขี่ไม่ถนัดเลย
<chuckles> ขี่ไม่ถนัดเลยอ่ะ
มันดีดแรงอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรหัวลาเวนเจอร์เหรอ เฮ้ยเสา โอ้ เอ้ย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 
พี่กำลังหมุนติ้วอยู่
เอ้ยยิงเรา
พี่หมุนติ้วอยู่
เอ้ยเอ้ย โอ้โหแม่งบีบ หัวแตกแล้วพี่เจ เหลือตัวอย่างเดียว
เฮ้ยดีมากพี่
เอาเว้ย เอ้ย โดดทับ โอ้โห โอ้ เจ็บ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันโดดทับเลยอ่ะ โอ้ย กระสุนเยอะเกิน เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเสาเสาเสา
ไปตีเสาโอ้
เอ้ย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  เอ้ย พี่ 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 เจ็บ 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 ทำไมกูโดนคนเดียวเลยอะ
ไม่รู้ดิ
Rage Mode อุ้ย ไฟอะไรวะเนี่ย อ่า จะตายแล้ว เฮ้ย easy นี่หว่าไอ้น้อง
ดีดีมากพี่
ตาย
ตีใต้พื้นนี่มันมากเลย
เออโอ้พี่เจแม่งตีโคตรแรงอ่ะ สุดยอดชนะ เบิร์ดทายด้วยไปกันแหละ
บอกแล้วติ้ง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  <laughs>
โอ้แสดงว่ามันแรงขนาดเลยเนี่ยไหนได้อะไรบ้างสิโอ้เต็มเลย ได้ Inferno Blood ครับ เพิ่มระยะเวลาของ Rage Mode อีกหนึ่งวินาที จัดไป
อยากรู้ของข้างในมีอะไรบ้างยัง <chuckles> มันไม่บอก
มันก็น่าจะมี mod บอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้วุดเวทฮะ เอาเว้ย แล้วก็ได้ summon นะฮะ แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย summon อ๋อไอ้ชินี่มัน พี่เจดู
อะไรอ่ะ
มันคือ spikeweed ใน
ไหน
Plants versus Zombies
เออมันก็คล้ายๆอยู่นะ <chuckles>
เออ แล้วก็ได้ Ravager Claw ครับ อันนี้เป็น hook เหรอ โอ้ ยาวมาก
โอ้ยาว
ยาวมาก เฮ้ย ได้ปืนด้วย เลียม Ravager
เอาอ่ะ
น่าจะเป็น shotgun นะอันนี้ อ๋อ เขาบอกสามารถเปลี่ยนกระสุนให้กลายเป็นกระสุนระเบิดได้ด้วย ไหนไหน reload เลย โอ้ ยิงรัวใช้ได้ด้วยฮะ
โอ้
เอาว่ะ ของโคตรดี และคลิปก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากเลยนะครับแล้วว่าโหสู้บอสโคตรมันโคตรสนุกเลยนะครับผมแหมกูรอเลยหลังมูลหล่อจะต้องมันกว่านี้แน่ๆโอเคครับเอาว่าคลิปนี้จบลงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ได้หลอดอีกดีด้วยและที่สำคัญขอบคุณเหล่าสมาชิกวอลนัททุกระดับด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม